สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับพ่อพันวาครับพามางานช้างครับโอ้ คนเต็มเลยครับพี่น้องดูครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ ยช้างครับช้างพี่น้องครับโอ้โห
เราต้องซื้อตั๋วก่อน โอ้โฮ ร้านค้าเยอะมากเลยว่ะ
เขาครับครับ ขอข้าวเป็นเผือ
โอ้ ของกินเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ ครับครับ ใช่ครับเป็นเผือ
อ
อืมเป็นเผือครับ
ื ม ที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ที่จังหวัดสุรินทร์ครับน้องธันวาก็ได้ตุ๊กตามาด้วย
ว้าย นั่นจุดประสงค์หลักหรือเปล่านะ
เออ
อุ๊ย คนเยอะมากเลยอะธันวา
จอครับเป็นแบบ
เอ้า นี่ทำอะไรเนี่ยครับ
ไปเลือกตุ๊กตาครับพี่น้อง้
โอ ย ยังไม่ทำยังไงเลย ได้ตุ๊กตาฉันแล้ว นั่นตัวอะไรลูก
ได้ไหน
โอ้นี่นี่ร้านค้าเต็มเลย
โอ้ นี่ครับพี่น้องอื
อื ม
ม
คนเยอะมากๆเลย เอ้า นี่ขึ้นอะไรสูงๆเนี่ยเอ้ย
เออ เอ้ยชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้อง
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลยอะ กลัว เอ้ย เสียว เอ้ย ว่ากลัวหรือเปล่า
เขาไม่กลัวครับพี่น้อง
โอ้ย กลัวจังเลยอะ จับพ่อหน่อย เอ้ย
อ่า
กลัวความสูงจังเลย เสียว โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากๆเลยอะ ดูดิ
งูครับพี่น้อง
โอ้ คนตัวเล็กๆเองอะ เมื่อมองลงไปข้างล่าง เอ้ย เขาหยุดด้วย เฮ้ย อุ้ย ธันวาไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวครับพี่ดอก
โอ้โห ปลาไททันมาด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่ดอกื
อ ม ตรงด้านล่างสูงมาก
ครับพี่ดอก
เฮ้ยไปต่อดีกว่า โอ้ย นี่ทำอะไรนี่
ระบายสีเต่าลินจาครับ
โอ้ย ของโปรดดีแล้วครับ แล้วก็ไปต่อ อู้ ร้านปลาโป่งเต็มเลยอะ ของเล่นอุ้ย
ขอเรียก
นี่อะไรนี่
หมูอ้วน
ให้น้องหมูเหรอ
ใช่หมูอ้วน
โอ้ย จุ๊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  โอ้ย แย่งกันอีก จุ๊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  โอ้ย นี่งานช้างของแท้ <laughs> งานช้างของแท้เลยน้องวา โอ้โห นี่อะไรนี่
ตัวช้าครับ
ว้าย น่ากลัวจังเลย น่ารักจังเลย อู้ย กลับแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม มันกลับด้วยรถอะไรเนี่ย
Yes. ตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกทาง
มาทุกทาง
รถ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย สนุกมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ดอก
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ